เป็นเรื่องปกติที่คุณไปร้านไหน กินอะไร เที่ยวที่ไหน หรือซื้ออะไรมา คุณก็จะแชร์เรื่องราวดีๆบนโลกออนไลน์ FINVER ทำให้คุณสามารถเป็นหุ้นส่วนกับร้านค้าและเจ้าของสินค้า ได้โดยไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องหาสินค้า และรับส่วนแบ่งกำไรเป็นรายได้แบบต่อเนื่อง ตามที่ร้านค้ากำหนดในฐานะหุ้นส่วน หากคุณเป็นนักแชร์สายช็อป เพียงคุณเลือกสินค้า บอกเล่าความประทับใจในสินค้า ด้วยการรีวิว ถ่ายรูปคู่กับสินค้า จากนั้นทำการกดสร้าง คิว อาร์ Code ซึ่งระบุชื่อของคุณไว้ นำ คิว อาร์ Code ไปแทรกในรูปภาพสวยๆ หรือวางในคลิปวิดีโอน่ารักน่ารัก แล้วโพสต์แชร์ในโซเชียลมีเดีย เมื่อเพื่อนๆของคุณสนใจและต้องการซื้อสินค้า เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ระบบจะพาเพื่อนของคุณไปยังหน้าขายสินค้าของร้านนั้นๆโดยตรง โดยสามารถชำระเงินผ่านระบบ คิว อาร์ Payment หรือบัตรเครดิต เมื่อเพื่อนๆของคุณได้รับสินค้า ระบบจะจ่ายค่าแนะนำตรงไปยังบัญชีของคุณ แต่หากคุณเป็นนักแชร์สายชิลและสายชิม มองหาร้านที่มีสัญลักษณ์ FINVER หรือคลิกเลือกร้านค้าจากในระบบ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านคลินิกเสริมความงาม ร้านสปา หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ คุณสามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆของคุณตามมาใช้บริการด้วยการถ่ายรูปสวยๆ คู่บรรยากาศในร้าน และแนะนำโปรโมชั่นส่วนลดของทางร้านค้า รูปแบบต่างๆที่ร้านกำหนด เช่น ส่วนลดค่าบริการ ส่วนลดเมื่อทานครบ หรือส่วนลดแบบบุฟเฟ่ต์มาสี่จ่ายสาม คุณสามารถมอบคูปองส่วนลดให้แก่เพื่อนๆ พร้อมกับแนะนำร้านด้วยการกดสร้าง คิว อาร์ Code เฉพาะบุคคลจากระบบ วาง คิว อาร์ Code บนรูปสวยๆ หรือคลิปวิดีโอ บอกเล่าความประทับใจ พร้อมแนะนำคูปองโปรโมชั่นของร้านผ่านโซเชียลมีเดีย และเมื่อเพื่อนคุณกดรับ e-คูปอง และนำคูปองนั้นไปใช้บริการ หรือซื้อสินค้าในร้านตามที่คุณแนะนำในวันถัดไป ร้านค้าจะทำการสแกน e-คูปอง และระบบจะคำนวณส่วนลดตามโปรโมชั่น โดยสามารถชำระเงินได้ทั้งช่องทาง คิว อาร์ Payment จากนั้นระบบจะกระจายค่าแนะนำตรงไปยังบัญชีที่คุณผูกไว้ เป็นเงินตอบแทนจากร้านค้า ที่สำคัญรายได้ของคุณไม่ได้เกิดเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าเพื่อนของคุณกี่คนจะไปใช้บริการกี่ครั้งจาก คิว อาร์ Code ที่แชร์บนโซเชียลมีเดีย ระบบก็จะแบ่งกำไรให้คุณทุกครั้งที่มีการใช้บริการ FINVER จึงทำให้คุณไม่ได้ต่างจากการเป็นหุ้นส่วนร้านค้าต่างๆ โดยไม่ได้ลงทุนและรับรายได้แบบต่อเนื่อง คุณสามารถกำหนดรายได้ที่คุณอยากได้ด้วยตัวของคุณเอง รายได้ สี่หมื่น บาท อาจจะเกิดจากเพียงเพื่อน ยี่สิบ คนไปใช้บริการ หรือซื้อสินค้าจาก ยี่สิบ ร้านค้าที่คุณแนะนำ หากเฉลี่ยรายได้จากการใช้บริการหรือซื้อสินค้า หนึ่งร้อย บาท คุณก็จะมีรายได้ถึง สี่หมื่น บาทเลยทีเดียว ร้านค้าเจ้าของสินค้ารอบๆตัวคุณ พร้อมให้คุณเป็นหุ้นส่วนแล้ววันนี้ มาเปลี่ยนการชิม ช็อป แชร์ เป็นเงินในกระเป๋า พร้อมๆกับการเป็นหุ้นส่วนร้านค้ากันนะคะ สมัครใช้งานเพื่อเป็นหุ้นส่วนกับร้านค้าได้แล้ววันนี้ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟินเวอร์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ไลน์ Official หรือสแกน คิว อาร์ สมัครฟรีได้ที่หน้าจอเลย FINVER ระบบที่ได้รับการสนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ